ไปเบิ้งกันเลยเนาะว่าเกมที่อายว่ามั่นนักมั่นหนาน่ะมั่นมั่นแบบใดเนาะมั่น oh. แบบมั่นเผื่อต่อไปเบิ้งกันมั่นเกวต้นเกมมากกับ,บุมมีประเด็นยังไรเนาะ่อยก็มาเติมฟร์มปกติเนาะกับ,บุมียังเกิดขึ้นกาไปตัดไปเบิ้งกนช่วงกลาง,กาง <Okay. S 1> เกมเกมนี้ก็เป็นเกมที่คอยออกเครื่องแท้งเนาะบ่อยออกเครื่องดาเมจเพราะว่าคอยออกแต่บางเกมเนาะมัน,นดาเมจรบ่ิยออกตลอดตัดภาพมาตอนเอาหลอดโตทำอิดเนาะ คามกาตีหลอดตีเตาไปแต่ว่าทีมเน่เข้าส้นดีอดีมึงทีเขาลงมาสามสี่คนทีมกาอุ้ยอิดิกดอันติบทันเลยนอ่อยกับบุ๋มันติเสรไปคัดฟาซาแต่ว่าเตากับบได้โอ้ยคนกับตายตัดผ่ามาสวงเอาหลอดนะเพราะว่าต้องตัดแดูเพราะว่าเกมมันโดนเอ้าหลอดกับเป็นหลอดของทีมข่อยโดยเฉพาะเนาะแตว่าในี่อิดิสเขาไปแล้วแต่ว่าถึง ก,ก่อนนอนถือสตันเอาอีดิทถือซูโย,โยเก็บไปเนะาะจังหวะนี้ซูโยกะถือไกลโดยแกนเจอร์เนาะแกนเจอร์เก็บไปสองคิวโอโหจังหวะเอาลอนนี่โคตรมั่นเลยยุคนลินเครื่องแทงนี่คอยกะอ่าไปเปิดไลล่าใช่โอ้กูเกือบตายแต่ว่าเวลาซุ่มเจอไลล่านี่คอยนี่โคตรมั่นใจเลยว่าศีรษะเนาะโอกาศีนะนี่คอยมั่นใจนี่สูงเพราะมันรับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคอยมั่นใจว่าศีรนะเพราะว่าเป็นยังเงนบอกเพราะว่าไลล่ามันหลวงง่าย สกิลนี้มันบ่มีนาะนอกจากคาทาฟิกเกอร์แล้วเขาออกก็สะท้อนสิใส่กับไล่เนี่คุ้มนาะทุกคนเนาก็สะท้อนกับตัดเลือดกับมาสะเนี่เลือดมันลายอยู่แล้วต้ให้ชียื่นใยยิ่งไลลากก็สามสารถใต้เองเนาะเป็นอย่างที่ข่อยมักอะไรหลอดกาใต้ไปแล้วเนาะซีมองเท่งไปแล้วแต่ว่าจำหวะนีก่กระซนไปก่อนเนาะเพราะว่าเหมือนมึงยืนกวนตีนเฮ้ยี๋ยวเดีย เกือบตายทุกคนเมื่อก <Okay. S 1> ี้เกือบตายแม่แซมแม่งพุ่งไปใช้มันเสยแล้วหลอดตัวที่ซองก็เป็นหลอดค้องที่มุคอยนั่นเองเนาะแล้หลอดสองตัวเลยแล้วจังว่านี่หลอดจากการลั่งข้นบ้านเนาะอ้าวแต่ว่าสู้นี่แม่งฟิกเกอร์มันจะใช้ฟาซาโคนติเขามาเนี่ยนี่ก็เรียบร้อยที่น้องบุญภัยเขาไปลลองฟาซาคอยเลยรู้สึกแบบว่าอยากล่องห้เลยละยิ่งอ้าวกูคือกูตายนะคะเพราะว่าเสียล่องแบบล่องวัดกับมันนะแต่ว่าวัดปอรดไเนาะไปไป สวดมนต์ก่อนอืมแต่ว่าตัดผ่ามาตอนหลอดโตที่สามเนาะกาอ่าจะเป็นทีมข่อยเนาะที่ได้หลอดเพราะว่าทีมนั้นเขาบอกกะเขามาเอาหลอดเพราะว่าเขาสู่ไฟกับทีมข่อยบวาวเนาะเพราะว่า,วาฟาซามันไม่มีตัวกันมาฟาซาได้นอกจากโตผ้านี้เชิงมันกันหนี่บุได้หรอกเพราะว่าทีมคนมันแห้งเกินแกนเจอในี่สแต็กแบบว่าไร้เติมละแต่ว่าฟรา์มดิ้นเขานี่กะเรนดี้ิรนเนาะฟ้ามที้นเขาเนี่มาเคลียคลิปให้มูข่อยกากำกับบอกมูเนาะ ผมข่อยมาทำกันกดสามแบบว่าข่อยห้องบอกเลยนะแบบเว้ยมาเคลียร์มาเคลียร์ค,ยคลิปก่อนมาเคลียร์คลิปก่อนสุยโยมันเคลียร์คลิปไวไอย้ยางยืนน,นะเพราะสุยโยมันเป็นตัวเคลียร์คลิปที่โคตรไหวเลยเนาะทุกคนเนาะมันเคลียร์คลิปไหวหาเจอตัวเคลียร์คลิปแบบนี้เขาต้องเค,คลียร์คลิปซวนมันเนาะหาให้มันเคลียร์คลิปดันมาปอมโมเดตขาดบาดนี้ก็ม่ารอโตที่สี่ก็นอข่อยกับยางโซนปลาไปแต่ว่าแไแข่อยกับโซนแบบว่าโซนเบิร์ตเลยนะจนไปเห็นสุโยุมแมงนี้จังหวะนี้นักยิงข่อยกับกดกระตุ้นยิงเลยเนาะกับบอลรอเนาะเพราะว่า เมลิส่ากับบธรมโดโบธรมดาเนาะเพราะว่าเหล่ากับเมลิส่าทบสามเล่านเนาะลูดแบบว่าจจิงแจวเลยแต่ว่าอ e ีฮาฟาซาเนี่ยมันกับโบย่อมมาดีเนาะมาแล้วจากว่านี้มันกับเขามาเลยเนาะโอ้สุดยอดเลยโอ้ยเลย่ายิ่งอู้เจ็บอะไรเนาะเลย่ายิ่งอ้ยคอยกับถาจังว่าอยู่กําลังหิวเลือดปุ๊บรีเลือดปุ๊บไลเนาะจากว่านี้ปล่อยไล่เลยเนาะโบยอมปล่อยเนาะเลย่าจากว่านี้จงหว่าหลวงเลย่าแบบซิดคอมเนาะอุ้ยถือกลาดไอสัตว์เอ้ย แต่ว่ากาได้คิวไปเนาะฟาซาก,กัะบ,บินนี้แบบว่าห่างจุกตุบานนี้ก็ะรอโตที่หาเนาะโอ้ยังจบบระท่านไถเถืออนนี้ก็แซซ้หน้า,าที่แล้วเนาะคอยก็โ้นไปเลยเนาะเพราะว่าเลือดมันหาเนาะคอยก็ยืน่นโ้นอยู่นี่แหละจะว่านี่ฟาซามันไปยามสิกดอันตี้เนาะคอยก็ไเล่อ่ามันก็บบุกากดเนาะเพราะว่าอันตี้คอยคาดได แต่ว่าหลอดกัเป็นของทีมข่อยนอแต่ว่าจังหวะเนี้ยกูจะตายเนาะอูาาว้ว่าฟาซายแล้วแต่หวะเนี่ยข่อยสี่หลอดบ่หลอดเนาะแต่ว่าแกนเจอถือฟาซาเก็บไปได้เนาะโอ้โหกระแม่แล้วมันถ่ายเค็มแล้วฟาซามันแหง้งแต่ว่าข่อยกับกำลังดักซูโยเนาะฮึนอ่ะลีบดได้ออกเครื่องหน้าเม็ดนี่นี่โอ,โอ้ขนาดบดได้ออกเครื่องหน้าเม็ดได้ทุกคนที่เลือดเลือประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้หะ คันออกเครื่องท่าเมนั้นสองบาทแรกคันลวงไปแล้วเนาะทุกคนเนาะมันแห้งขนาดนั้นเลยแต่ว่าห้องออกแ่้งยืนในทีมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทีมแชมีตัวยืนบาทนี้กะหอดหลอดโต๊ะที่หกกันแล้วเนาะทุกคนเนาะทีมเขากะเริ่มลงมาแล้วเนาะเริ่มดันลงมาแล้วคอยกันโซนไปก,อก่อนเนาะโซนไปก่อนตามสเต็ปแต่ว่าสู้เว้ยสู้สู้สูส้สเดียวเดียวอุย้ยหลวงเลยอะทุกคนสู้โคตรแห้งคอยกันเลนนี้ก่อนเนาะจะว่านี้ ว่าโหวหลอดสิได้บอกบโซ่งสิได้แลละฟ้ามตายอา้านะยิ่งเข้ากับคือสิไตอีกคนนึงเนาะคอยกับยังหน่อยกหายได้ไรล่าคนนึงกัยังดีคอยกับเข้าไปเอาไละล่าได้จะว่านี่ไละละ่าอุ้บาทอีอ้ยบแมนบาทเดียวรลายบาดอยู่เนาะหลวงเลยค่ายากมากโอ้โหกับบหยักปันไดเนาะแต่ว่าจังว่าเมื่อกี้นี่สิไดยางเดียวเนาะสู่เ้องบยู่แล้วข้นเป็นปจอปอมเสยคอยห้องบอกเราอยู่ว่าจอคนเดียวมันเสี่ยงนะเห็นบอกทุกคน ลวงเลยฟาซามันออกเบิงเครืองมันม่แทงกับอาบอยุอ่ะเครืองขนาดนี้เออนอกจากมาซาแล้วเอาอยู่นะบอเลียดกุหลาบแต่ว่าฟาซาในกายย่าอันจะคอยขาเนาะย่าอแต่ะคอยคัดอันตีอันส่งเกียร์ของเราว่าแต่เขา่าเขาไก่แล้วก็กดฟิกเกอร์หรือว่ากดวินนี้นะเพือว่าคอยแบบห่วงอันติตัวเองเฮียโอ้สุดยอดเลยแต่ว่าซูยนี่เป็นจะได้ได้นนลึ หูบอวันนี้มันถ่ายเกมแล้วเนาะใต้เธอหนึ่งนี่ใต้ด้นเนาะกว่าขาเราไปเนาะมีกอเกิดก็ยืนแอคขาเลย <c oughs> นี่มันถ่ายเกมเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> บอกเลยว่าการเจอขอ่อยสแต็กพันป้าย <c oughs> อันติเนี่ย่ากดรั่วๆกดไปเป็นเศร้าบาทนะอันติแต่ว่าอีฮาฟาษากับอ่าข,อข่อยเล่นเขาไก่แล้วมันมอเชจอะไรโอ้ไปแล้วเนาะไปแล้วไปแล้วแต่ว่าฟาสาบุยอมนีเนาะสีเอารอให้ได้เลยข่อยกะสังเกตเบื้องในแมปกันเนาะเพราะว่า มูเล่ายู่ลุ่มเมนาะข่อยกับไล่เลยจังหวะนี้กดกระตุนกดจูโจมไล่ like เลยเนาะตีเลยนะโอ้เหลียบลอยตายเลยเนาะทีมนั้นเลยเสียตัวสำคัญไปแล้วสองตเนาะบอกเลยว่าถ่ายเกมสามสิบนาทีแบบนี้ตายนาทีาปเนาะตายโดนเน,นา,นรรานะนาทีไปนี่บสธรรมดาได้นาทีไปนี่ยบาทนี้กับเป็นจังหวะซิดคอมเนาะขึ้นบาสเขาเลยเนาะจังหวะนี้กับเขาไปเลยเนาะเขาไปเลยจังหวะนี้อุย้ย ไปกับห้องบอกทีมตีป้อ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 มกันตีคนลินคนกัตีป้อมตีป้อมกตีแต่ป้อมนู้เขาไปกับป้อมตีกูจังว่านี่กัอ่าสุดท้ายแล้วป้อมเขากอดแตกแล้วนะครับวิกตอรี่โอ้เยสโอ